รามนี่เธอ อันนี้จะเป็นมะม่วงหาว มะม่วงเบามะนาวโห่อ่านี่เธอ นี่เขาดองไว้แล้วนะครับทุกคน ลูกนี้นะ ถ้าใครดองไม่เป็นอ่ะ มันจะมียางเยอะมากเธอ นี่ แล้วเขาแกะเม็ดให้เรียบร้อยแล้วเธอ เธอน่ากินมาก น่า eat เวอร์ นี่ แล้วก็เขาดองอาจจะมีพริกด้วยนะอันนี้จะเป็นพริก พริกอะไรอ่ะ พริกขี้นกหรือเปล่านะ นี่เธอ เดี๋ยวพี่จะ eat ให้ดูนะครับทุกคน น่ากินมาก โอ้น้ำลายแตกเลยเธอ แล้วถ้ามีน้ำแข็งก็จึ้งเวอร์อุ้ยมีมดด้วยงงมาก นี่สวัสดีนะครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวพี่วีจะป้ายยาทุกคนได้ดูนะครับทุกคน ลูกนี้คืออร่อยมาก แม่ยายของพี่วีทำให้เธอเขาดองให้เรียบร้อยแล้วเธอ พี่วีแค่กิน เดี๋ยวทุกคนดูนะครับทุกคนฉารามนี่เธอ อันนี้จะเป็นมะม่วงหาว มะม่วงเบามะนาวโห่อ่านี่เธอ นี่เขาดองไว้แล้วนะครับทุกคน ลูกนี้นะ ถ้าใครดองไม่เป็นอ่ะ มันจะมียางเยอะมากเธอ นี่ แล้วเขาแกะเม็ดให้เรียบร้อยแล้วเธอ เธอน่ากินมาก น่า eat เวอร์ นี่ แล้วก็เขาดองอาจจะมีพริกด้วยนะอันนี้จะเป็นพริก พริกอะไรอ่ะ พริกขี้นกหรือเปล่านะ นี่เธอ เดี๋ยวพี่จะ eat ให้ดูนะครับทุกคน น่ากินมาก โอ้น้ำลายแตกเลยเธอ แล้วถ้ามีน้ำแข็งก็จึ้งเวอร์อุ้ยมีมดด้วยงงมาก Ada semut แล้วหนึ่ง มดก็เนาะ ไม่เป็นไรไม่ได้กินมดที
Ibu nak masuk sana ni.
นี่เธอบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม อืม หวานเปรี้ยวกรอบมากเธออร่อยมาก อืม อืม เนาะอร่อยมาก ปกติอะพี่วินจะกินนะจะเอาจากต้นสดๆแล้วก็ผ่าปุ๊บล้างแล้วก็เอาเม็ดออกก็กินกับน้ำพริกกะปิแบบนั้นเอง แต่พอมากินของแบบเขาดองแบบนี้ก็อร่อยมาก อร่อยสุดๆ อืม อืม แช่น้ำแข็งหรือมีน้ำแข็งแช่แช่ตู้เย็น หรือมีน้ำแข็งใส่เข้าไปคือจึ้งเวอร์ อืม อืม อร่อยนะ ลูกนี้มันจะกรอบ มันจะคล้ายอะไรวะ
ไม่
มันจะคล้ายมะม่วงเบาที่แบบ
ไม่ได้มอเตอร์
กรอบๆอัน
ไม่ได้มอเตอร์
อืม แล้วบ้านใครนะเธอ มีมะม่วงเบามะนาวโฮ <laughs> บ้านบ้านใครที่แบบมะม่วงเบามะนาวโฮแบบนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปพี่วิได้นะครับทุกคน คือพี่วิจะบอกว่าเวลาเขาออกผลน่ะ ทีหนึ่งอ่ะเยอะมากนะเธอออกลูกอ่ะเยอะมาก อืม อืม กินเพลินอ่ะ อืม อร่อยมาก ใครเคยกินคอมเมนต์ใต้คลิปพี่วีได้นะครับทุกคน ซื้อได้เว้ย